สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พามาเก็บแบล็คเบอร์รี่เพื่อนๆนะ จอยเก็บไปจอยก็ไม่ค่อยได้กินจอยก็แบ่งให้ย่า แล้วก็ให้แม่ย่าพี่รัตให้เพื่อนๆนั่นแหละจ้ะ ให้คนเฒ่าคนแก่ที่เขามาเก็บไม่ได้เพื่อนๆเนาะ เราไม่กินแต่ว่าก็ยังมีคนแก่ที่เขาอยากกินอ่ะเพื่อนๆแล้วเขาไม่รู้ที่เขามาไม่ได้เขาเดินไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย เราก็เก็บเอาไปให้เขา นะหนึ่งก็ได้ทำคลิปด้วยสองก็ได้แจกจ่าย คนอื่นเขาด้วยเนาะ มันเริ่มสุกเยอะแล้ว เดี๋ยวจอยพาไปเก็บจ้ะมา แดดมันส่องเพื่อนๆมันย้อนแสงไงนะ ป่าเดิม ป่าเดิม สุกเยอะ สุกเยอะมาก ดู เห็นไหม ของป่าจ้ะ บางทีจอยอาจจะเก็บไปงวดนี้อาจจะไปเอาไปทำแจมจ้ะเพื่อนๆนะ ไปศึกษาว่าทำยังไงอย่างเงี้ย เยอะมาก เนาะ คิดถึงคนที่อยู่เมืองไทยเห็นเราเก็บอย่างเงี้ยเขาก็อยากเก็บมั่ง ถ้าเมืองไทยมีก็คงจะดีจ้ะเพื่อนๆ แต่จอยก็ไม่รู้หรอกว่า แถวบ้านเราอะ จะปลูกขึ้นไหม มันก็คงจะขึ้นแหละเพื่อนๆมันเป็นเมืองร้อนมันก็คงจะขึ้นอะ ขนาดเมืองหนาวมันยังขึ้นเลย เก็บก็ระวังระวังจากช่วงนี้ถ้ามันสุกมากๆผึ้งอะ ตัวผึ้งอะเขาจะมาเจาะแมงวันอะไรอย่างเงี้ย ล้างให้สะอาด ก่อนที่เราจะกิน นั่นหนามแทงอีกเพื่อนๆ จอยก็เก็บไปหลายรอบแล้วแหละอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะจ๊ะแต่ว่าก็อยากให้เพื่อนๆเห็นเนาะ พอมันหมดหน้าแล้วก็ไม่รู้จะไปเก็บผลไม้อะไรให้เพื่อนๆดูอะ ตอนมันมีผลไม้ก็เก็บให้เพื่อนๆบ้านเราได้เห็นนะเห็นไหม เนี่ยเพื่อนพอสุกแล้วมันก็จะเป็นสีดำเงี้ยเต็มเนี่ย เก็บไม่หวาดไม่ไหว ที่ลอนดอนที่จอยเห็นที่ลอนดอนนะโหเพื่อนๆกล่องเล็กๆอ่ะ4 ปอนด์อ่ะแพงมาก4 ปอนด์ก็ประมาณ100 กว่าบาทอ่ะนะ อยู่ที่นี่เห็นไหมทางภาคเหนือเนี่ย เขาจะมีให้เก็บ ฟรีตามป่าอย่างเงี้ยจ้ะ ใครรู้แหล่งก็จะ ได้ เก็บฟรีอะแหละ แต่ตามลอนดอนไม่มีให้เก็บไงเป็นเมืองหลวงเหมือนกรุงเทพอะ แต่ว่าจอยไปเห็นราคาแล้วอย่างที่จอยถ่ายให้เพื่อนๆเห็นน่ะ มันแพงจ้ะนะ อะไรก็แพงที่ลอนดอน นี่ จอยจนเลือกไม่ถูกว่าจอยจะเก็บลูกไหนเพื่อนๆเคยเป็นไหม พอมันเห็นเยอะๆขึ้นมาแล้วอะมันไม่รู้ว่าจะเก็บ ไม่รู้จะเก็บลูกไหนอะ มันเยอะเกิน เลือกไม่ถูก เนี่ย ตระกูลเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ กูดเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ อะไรเบอร์รี่เบอร์รี่เนี่ย มัน ไอ้นี่เพื่อนๆเห็นเขาบอกว่ามันช่วยต้าน มีสารที่แบบว่าไม่ให้เราแก่เร็วอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับจอยมันคงใส่จะแบบไม่ทันละ นะ มากินตอนเนี้ย ถึงว่าฝรั่งก็ชอบกินกันอะ ถึงว่าดูเด็กดูเด็กกันเหลือเกิน ไอ้เราอะ หน้ายังกับคนอายุ70 เมืองไทยสมัยก่อนไม่มีนะไอ้เบอร์รี่เบอร์เลอร์เนี่ย มารู้จักกันอยู่ที่นี่แหละ เมืองไทยก็เคยกินที่ไหนล่ะ ไม่เคยรู้จักด้วยซ้ำไป ขนาดสตรอเบอรี่ก็ยังไม่เคยผ่าน แค่แอปเปิลอะตอนเด็กๆอะ ก็ขอให้มันได้กินก่อนเถอะ จริงไหม คาดหวังอะไรกับเบอร์รี่เนี่ย ไปคาดหวังอะไรกับตระกูลเบอร์รี่แบบนี้เพื่อนๆ พูดนะ ดำ ดำครึ่งมึงเลยเพื่อนๆดู โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดกคักได้เลย อันนี้ก็จะเต็มอีกแล้วเนี่ย แป๊บเดียว เก็บสนุกสนานเฮ่ๆคนเดียวเนี่ย มาเก็บกันต่อ เก็บสนุกสนานคนเดียว พี่สายไม่ว่างจะมาไง ชวนแกละ จอยก็เก็บของจอยอย่างเงี้ยแหละจ้ะ ให้เพื่อนๆได้ดูไปเรื่อยๆ มาสวนแล้วไง ก็มันอยู่ติดกับสวนก็จอยป่าไอ้เนี่ยมันอยู่ติดกับสวนจอย จอยก็แบบมีเวลามาเก็บให้ดูอย่างเงี้ย เก็บแล้วก็เอาไปแช่ช่องฟิตเอาไว้จ้ะ ยามหน้าหนาวเราก็เอามาทำเมนูที่เราอยากจะกินได้ ส่วนใหญ่ฝรั่งเขาก็จะเก็บผลไม้แบบนี้ใส่ช่องแช่แข็งเอาไว้กันนั่นแหละ ยามที่เขาอยากเอามาทำแจม เอามากินกับโยเกิร์ต เอามาทำพาย ทำอะไรที่เขาอยากจะทำอ่ะ หรือเอามาทำน้ำปรุงน้ำปั่น น้ำผลไม้ปั่นผสมอะไรของเขาก็ เขาก็ จะ เอาออกมาจากช่องแข็งของเขา เห็นไหม นี่ สวนติดกันเขาก็เบื่อแล้วแหละเพื่อนๆเขาไม่มาเก็บหรอกไม่เห็นมาเก็บกันนะ เยอะเกินไงแถวแถบบ้านจอยอยู่เยอะ แถวตามริมแม่น้ำอะไรเงี้ย แต่ว่า มันเยอะก็จริงแต่เพื่อนๆมันไม่ค่อยปลอดภัยตามที่แหล่งคนเดินอ่ะ คนเขาฉี่ใส่หมาฉี่ใส่อย่างเงี้ย นะจอยจะบอกเอาไว้มันไม่ใช่แบบว่า จะปลอดภัยบางคนก็เดินก็ บ้วนน้ำลายใส่อะเอาง่ายๆเหอะเนาะ เนี่ย มันไม่ค่อยปลอดภัยหรอกแต่ตรงไหนที่ไม่มีคนเดินอะ ตรงนี้ไม่มีไงไม่มีใครเดินหรอก ไม่มีใครเข้ามาได้ไม่มีกุญแจเข้ามากันแล้วห้าม เข้ามาเดี๋ยวเจ้าของฟาร์มเขาก็เอาเรื่อง เจ้าของพื้นที่ที่ว่าจอยเช่าอ่ะ เขาถึงให้แต่คนที่แบบว่าห้ามเอาคนภายนอกมาไง บางคนนี่เห็นเราเปิดประตูเอาไว้นี่เดินแบบเสลอเข้ามาอยู่เพื่อนๆเอ้ย เดินแบบว่า อยากรู้อยากเห็นเข้ามาสำรวจอย่างเงี้ยแล้วไม่ได้มาตัวเปล่านะเมื่อก่อนพาหมามาเดินพอเห็นจอยอยู่ตกใจรีบออกใจ
มาเดิน
ผู้หญิงด้วยนะ เขาไม่ได้แบบให้เดิน ที่อังกฤษดีนึงจอยชอบคือแบบว่า มันเป็นส่วนตัวมากมันไม่มีใครที่จะเดินเข้าบ้านเราได้เพื่อนๆนอกจากว่าพวกส่งดิลิเวอรี่อะไรเงี้ยพวกไปรษณีย์อย่างเงี้ยโอเคอยู่เขาก็ต้องมาส่งของเขาก็ต้องเข้าได้เนาะ แต่คนส่วนใหญ่เพื่อนฝูงจะมานี่ก็ยังต้องโทรนัดกันไม่ใช่อยากจะเดินมานั่งคุยบ้านเราก็ มาได้สักที่ไหน ที่นี่จอยชอบอย่างนี้แหละจอยเป็นส่วนตัวดี นะเพื่อนๆ บางทีมันสุกงอมมากมันก็เละเพื่อน รสชาติเปรี้ยวเด้อถ้าใครเข้าเพิ่งเข้ามาใหม่รสชาติเปรี้ยวจ้ะ มันเปรี้ยว ก็เพราะมันเปรี้ยวนี่แหละจอยถึงไม่ค่อยกินนะ <laughs> นะบางคนก็บอกว่ากินเลยค่ะดีวิตามินรู้อยู่จ้ะแต่ว่านะคนเรามันไม่ชอบก็คือไม่ชอบอะ กินได้อะนิดๆหน่อยๆแต่จะไม่ให้นั่งกินแบบซดเอาซดเอาจอยก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นไงเพื่อนๆชอบเก็บก็เห็นไหมล่ะจอยเก็บไปเก็บไปเคยเห็นจอยเอาไปทำอะไรหรือเปล่าล่ะ ไม่เคยเห็นใช่ไหม จอยให้ชาวบ้านเขาไปหมด ให้เพื่อนฝูงให้คนไหนเขากินอ่ะเก็บมาไปเก็บถ่ายเก็บให้เพื่อนๆดู อย่างเงี้ย ถ่ายให้เพื่อนๆดู แล้วก็ เอาไปให้ชาวบ้านเขาอะ อันนี้ยังไม่สุกนะ มันยังไม่สุก มันยังไม่สุกมันยังไม่สุก มันกำลังดิบๆอยู่แต่ลูกดิบจะดูสวยเนาะ พอสุกแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นมันไม่โฟกัสอะ ไม่ค่อยเอาเกาะหัวอีก โอ้ นั่นกระชากผมจอยน่ะเห็นไหมเกาะจอยใหญ่เลย เกาะเสื้อดึงก่อน โอ้ย ลำบากลำยน หนามันคมอ่ะเพื่อนๆเกาะดึงกระชากหัวจอยอยู่เนี่ย เห็นไหมมันไม่ใช่เลือดนะนี่คือมันแตกใส่มือจอยจ้ะ สีมันจะออกม่วงๆแดงๆม่วงๆเนี่ย เบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ นี่แหละชาวบ้านเขาถึงไม่อยากปลูกกันนะหนามเยอะ เลื้อยไปทั่ว ขึ้นไปทั่ว ลูกอันนี้ย่าจอยเขาเอาไปทำจินจ้ะเนี่ยเอาไปทำจิน ไม่รู้ลูกอะไรเขาแหละ เคยบอกจอยอยู่จำชื่อไม่ได้หรอก จำชื่อไม่ได้ย่าเคยบอกอยู่ แนะนำลูกสะใภ้อยู่ฉันเก็บเอาไปทำจินอยู่ เอาไปทำเหล้าของแกทำไวน์ทำอะไรอย่างเงี้ยเพื่อน จอยก็ไม่สันทัดเนาะไม่ค่อยเป็นคนนักดื่มเท่าไหร่ นานๆที จะมีเข้าปาก พวก ของพวกเนี้ย แก่มาไงสมัยก่อนก็เป็นวัยรุ่นก็ดื่มนั่นแหละ อย่าว่าเป็นคนดีเลยไม่ดีหรอก พอแก่มาสังขารมันไม่ให้ไงเพื่อนๆเอ้ย เรื่องแอลกอฮอล์ก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่ ดื่มขวดกระป๋องนึงยังไม่หมดเลยบางทีอะ แต่ย่าจอยเขาชอบดื่มไง มันรีแลกซ์ของเขามั้งเราก็ไม่รู้ละเรื่องของเขาเขาจะดื่ม นู้นข้างในก็มี ดูดิ โอ้ เห็นไหมเพื่อน เห็นบ่อเห็นบ่อ เยอะเยอะ เลือกไม่ถูกว่าจะเก็บตรงไหน จ้ะ เยอะเยอะ ทั้งผึ้งทั้งแมลงวัน ได้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ มันเยอะอยู่เพื่อนๆ แต่ต้องเลือกเก็บเอาไง มันช้ำไง นะ ก็ประมาณนี้ เนี่ยตรงนี้ก็มีเนี่ย นี่ แต่ไม่เก็บละ พอ แค่นี้ก็โอเคละ แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะเนี่ย ได้เยอะอยู่ กระต้านึงเนี่ย โอเคค่ะเพื่อนๆ ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย